มี
แล้วดูดิดูดู
เออ เดี๋ยว
ดูดูดู
เดี๋ยวมึงจะเจอแบบ super fusion อ่ะกูออยบาร์อ่ะ
เฮ้ยไม่ผมไม่เกี่ยวผมไม่ด่าคนอื่น
หวานหวาน
อยู่ในโหล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมึงเอาเขียนลงไปต้มในหม้อน้ำซุปได้เลยกูไม่ว่า
เอ้ยไม่เขตกูจะปกป้องมึงเองเหมือนที่กูเคยทำมาตลอด
นี่ พี่สาวลงมาเล่นนี่คือก็ได้ทั้งตี้เลยนะเนี่ยแต่แม่งไม่ทันแล้วเหรอ
ทัน
พี่สาวมึงไม่ลดตัวมาเล่นคนอย่างกูหน่อยเหรอ
ทันพี่อีฟ
กู
ตอนนี้ยัง
กูจะปกป้องมึงเอง
เออทันเนี่ยได้ perfect เนี่ย กูได้ perfect เนี่ยแล้วถ้าเกิดไอโลมาปุ๊บค่อยเตะพี่สาวมึงออกไป
อืม
กูจะปกป้องเองแกกูจะปกป้องมึงเองเหมือนที่ทำดูที่ผ่านมาทั้งหมด
เดี๋ยว เอานี่แหละให้พี่สาวกูไปนอนเถอะกูไปปลุกเขาตอนที่เขาไปนั่น
ได้เลย เน้นโวยวายก่อนหาเหตุผลที่หลังอะ
มึงไม่ กูอะกูไม่เป็นไรเว้ยกูโอเคแต่ว่าถ้ามึงไม่ให้เก็บพี่สาวกูอะกูจะเอาปืนไปยิงมึง
ดูไวๆก่อน
แล้วทำไมต้องกูวะ
ก็ไม่สนิทไงก็ต้องให้เกียรติก่อน
อ๋อต้องเกลียดต้องเกลียดต้องเกลียดนะ
โอ้โห โอเคโอเค มึงเล่นหัวไปกูได้ใช่ไหมพวกมึงเนี่ยฮะ
ต้องเกลียดก่อน
ต้องเกียรติก่อน
ต้องเกลียดก่อน
อืม
ปรับใดที่เขาไม่เล่นแบบพี่ผมก็ไม่ด่าหรอก
อุ้ย
เปล่านะเปล่านะ เปล่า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 ไม่ได้พูด
เออ ไม่หมายถึงออยบอกถ้าตราบใดที่พี่สาวมึงไม่ได้ ADC ไว้ยเพื่อน
เปล่านะเปล่านะกูไม่ได้พูด
ฮะ จอยจอย
กูเงียบๆกูเป็นเด็กดี
จอยเล่นในเดซีได้เปล่าเดี๋ยวเขาเล่นซับ
ก็ให้มึงไปคิดเอาเองอะคือตราบใดที่มึงยังเป็นมึงไงเข้าใจไหมก็เหมือนตราบใดที่แบบว่าดวงอาทิตย์ยังรับแสงจากโลกอะ
โอเค
แต่กูว่าแปลกๆไงไม่รู้อะไม่ใช่โลกรับแสงจากดวงอาทิตย์หรอวะ
กูไม่ กูไม่เข้าใจแต่กูโอเคก็ได้
กูอยากโดนแมวโดนทับอ่ะ
อยากจะพูดให้พี่อีฟ ใจแตกสลายนะแต่วันนี้เป็นวันเกิดเขา
กับซอฟพอไว้ออยพอซอฟพอ
โอ้ยขอร้องแหละ โอ้โหแล้วกรอบกูน่ารักมาก
ออยคนไหน
เอ้ยถ้ามันเรียกพี่สาวถ้ามึงถ้า
โอ้ ย พี่สาวกูเรียกว่าเจ๊ออยเพราะว่าเขาเป็นเจ๊
อ้าวเจ๊ออยกูฟังเป็นเจ้าออยตลอด
เฮ้ยเป็นทรงเจ๊เหรอ
เจ้าออย
เฮ้ยส่งเจ๊เหรอวะ
เอ้ยโสดอยู่สนใจเปล่าโอ้แต่เด็ก
เนี่ย
เฮีย
เป็ดพวกมึงพี่กูไม่เอาหรอก
ไม่สนนี่ เออดีแล้ว
ดีละ
อืม
เอ้ย
คุณพี่สาวสนใจเจ้าของร้านข้าวมันไก่ไหมครับ
จอยเข้ามาในดิสได้ไหม
ไม่
เขากดชวนไปแล้วแต่จอยไม่ได้เข้ามาบ้า
อ่า ไอเอฟไอเอฟไอเอฟ
ไม่เข้าทำไมต้องเข้า
ไอเอฟ
อ๋อ
อยากได้พี่เขยเป็นร้านคนขายร้านข้าวมันไก่ไหม
แล้วเมียพี่อ่ะ
พี่เคย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอหลุดนะเว้ยพี่
เนี่ยกูไม่เล่นเซตนานเพื่อนกูว่ากู
อ่ะ
จะเป็นคุณปู่แน่
สวัสดีครับ
จอยพูดใหม่ดิ
สวัสดีครับ
บายดี
หวัดดี
โอเค
สวัสดีครับโอ้ยโดนตีเจ็บจังเลยเว้ยสวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับ
เออ ไหว้ไหว้ไหว้พี่ๆนะ
ครับ
หวัด
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เออ
หวัดดี
โอ้ย
เฮ้ยแต่
บายดี
จอยคลิปคลิป
ครับพี่
หมดแล้ว
หนึ่งเสียงดังโอ้ยเมื่อกี้มีคนเข้ามาในป่า
สวัสดีครับพี่ออยผมออยเอง
ใช่บอกว่าหรือว่า
เฮีย
สวัสดีครับ
คะ
มันปิดโหมดตีแชมป์ยังไงเนี่ย
<laughs> ที่บ้าน
ไปหมดตีแชมป์ยังไงตัวหนอนนะ
ตัวหนอนเหรอโอ้ยขอบคุณครับโอ้ยเฮียกูเกือบตายแล้วเกือบไล่คีไม่ได้
เออ เฮ้ย เอฟรู้ได้ไงวะ
อ๋ออ๋อ
กูยัง
กูศึกษาไง
เออไอ้เหี้ยกระเดม
ไม่คือปกติตั้งไว้ตัวทีไว้โหมดตีแชมป์อะแล้วพี่วูแม่งมา reset setting รหัสกูเฮีย
<laughs> ไอ้เหี้ยกู
เออไอ้นี่มัน เงี้ยแหละมีพี่ไม่ค่อยรักน้องอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่
ไม่ค่อยคิดถึงน้องวันๆก็เอาแต่แบบเอาตัวเองอ่ะ
เออ
เดี๋ยว
เออโอเค
วันไหนมี skin กาชาเมื่อไหร่มันก็จะถามว่า
เหี้ย กู
เฮ้ยขอ ID หน่อยดิมันไม่ได้เอาไปเล่นนะมันเอาไปขาย
แม่
ไอ้เหี้ย
โดนแล้วพี่โดนแล้ว
ไม่เว้ยออยพี่ก็สะสมเคาน์เตอร์อยู่เว้ย
อ๋อโอเค
พี่สะสมเคาน์เตอร์อยู่ มึงเคยดูโคโนซึบะไหมล่ะเวลาเมงูมินมันจะไล่ก่อนจะไล่ไว้เอ็กโพชั่นนะมันต้องชาร์จอยู่สักพักหนึ่งเลยนะเว้ย
ไม่สักพักไม่สักพักอะพี่โคตรนาน
<laughs> ทุกคน ไม่กว่าเซตป่ามันก็ยังฟาร์มไวอยู่นะเนี่ย ผมไม่ได้เป็นแบบ jungle tier S tier S วงเล็บเหรอวะ ปกติกูเล่นจะเล่น G Slayer พอผมเล่นเมื่อกี้นี้เนี่ยแม่งรู้สึกมันถนัดไงไม่รู้
โอ้ย หนึ่งนะฮะ หัวตรงนี้แล้วกันไปเนี่ยมันได้ปูแล้ว
ที่ what you can go to future
Liberate Good future
<laughs>
โอ้โหรู้แล้วไม่เล่นตัวอะไร
โอ้ยสไตล์ซอฟต์
ไอเดินมาดูดเวลเหรอ
พี่สู้น้องไม่ได้นะ
ไปไอ้เหี้ยกูเดินอยู่เกินระยะ18ทีโมแล้วเว้ยเนี่ยล่ะ
โอ
เหี้ย
มีความสุข
ไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของพี่บุ๊คไม่ใช่เหรอที่จะต้องไปเก็บสวย
เอ้ย เอ้ย บัส
มาอยู่
บัส ฮึบ
อืม
โอเค
ตบมันอุ้ย
โอ้ยเยี่ยมแม่มึงโยมัม
อืม
ฮะ
โอ้อะ
<laughs> ไม่เป็นไร เนี่ยกูอ่านป่ามันออกไว้เพื่อนแม่งกูไม่ทำหรอกเว้ยจริง เนี่ยเละมันจะเกิดเดี๋ยวมันต้องมามึงเชื่อกู
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนภาษาป่ากันนะครับ
แป๊บนึงนะ
อ๋อ no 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 no
ป่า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  jungle jungle ป่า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  jungle jungle ป่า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 
โอเคโอเคโอเค
ติ๊ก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 
ดิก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 
มันตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดาย
ไม่ไม่ไม่
อยู่ในท้องแลโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ในท้องแลลมพัดลมเพในตามกระแส ดอกไม้อ่อนแอ
โคตรแก่ไอ้เนี่ยเพลงโคตรแก่เลย สมอายุอยู่นะ
ได้แค่นี้แหละจอยได้แค่นี้แหละ
ก็เข้า40แล้วพี่
<laughs> ข้อสิบเลย
โอ้ พี่สาวหมดอายุแล้วพี่สาวฉันหมดอายุแล้วฉันจะหมดอายุเป็นคนต่อไป
โทษ support อ่ะโอ้ แต่กูได้ป่ามันวะ
ผมวาดเฉยๆพี่
โอเค
ยังไม่เอา
โอ้ยโอเค เดี๋ยวพี่จะเก็บเงาไว้เว้ย
โอเค
จอยต้องบอกเขาอะบางทีกด
อยู่ๆกู
เอ้ย
แล้วเขาไม่รู้
มันจะเอา
อืมไม่ได้ไม่เป็นไร
โอเค
อยู่ๆกูหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปอ่ะเนี่ยกูแม่งก็หลอกเหมือนกันนะเนี่ย
เรานี่ตายกันสนุกเลยอะห้าตัวแล้วแต่เล่นกันบ้านใหญ่มาก
จังเกิลเดฟไอสัตว์ จังเกิลเดฟเนี่ย
ได้ออฟเซ็กไง
เออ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 
เออเออ
เออเออ
อย่าลากมา
เออ
อย่าลากมาเดี๋ยวบาสอย่าลากมาอย่าลากมันมา
เราบิวไม่โดนเห็นนะ
มันอยู่ในป่าอยู่ในหญ้า
ลากมันมามันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
มันจะฟาด คู่เลยจ้ะ
นั่นมันรถถังนี่นะ
มันทำได้บาส
เฮ้ย
มัน
ข้างบน
น่าจะโล่ง
นั่นมัน
ข้างบนมันมีโก
เพราะ
ใช่ไง
แก่อยู่
ว่ามันวางมิดอันนี้ไว้
ก็ใช่ไง
อ๋อมีกอมอยู่ แบบแม่งแล้วกัน
จะเข้าแล้ว มันรอ
บัฟแดง ตรงนี้
มัน
ไป
บัฟแดง damage มันแรงมากเลย
รอเวทโบ
ไปได้นะออย ไปได้ไปได้
โอเคผมต้อนมันไปข้างหลังละ
เดี๋ยว มันต้องยกก่อน
แป๊บนึงนะเขาเอาที่รองเมาส์ออกก่อนไม่ใช่ดิที่รองข้อมือพอมันรองข้อมือแล้วเขาปัด
ไม่
ยกแล้ว
ไม่ได้
สวย ไงเนี่ย jungle แบบ
สุดยอดค่ะ
jungle แบบอ่านขาดอ่ะ
เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะสุดยอดเลยค่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่ช่วยค่ะอยู่ข้างล่าง
ไปอยู่ อ่ะ บาสบาสยาบาสยากูรู้มึงจะพูดอะไรบาสกูรู้มึงจะพูดอะไร
ชิโกโนโกโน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 
จะกระโดดเหี้ย
ผมจะเป็นเด็กดี
ชิโก
เฮ้ย
ชิโนชิโนโกโนโกโน โอ้ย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 
เนี่ย
ผมจะเป็นเด็กดีครับผมจะเป็นเด็กดี อย่าว่าผมอย่าทำอะไรผมเลยผมกลัวแล้ว
ผมเอง
เฮ้ยเอาว่ะ
บาสผมเอง
โบบ้า
ก็เป็นคนเหมือนกัน
โบบ้า
ไปเลย ไปเลย
โบบ้า
เกย์ที่ฉันเชื่อใจ
อาริกมอนทาน
หมู่บ้า จะต้องโชว์แล้วมันถาดอะ
พี่พี่พี่ พี่ออกมา ออกมาออกมาพี่พี่คอสมิกเรเดียนแล้วก็โอ้ยเฮ้ย
เอ้ย Monster Hunter ช่วยด้วย
อย่าลืมเชื่อมนะ ไม่ได้แล้ว
ไหนอ่ะเอ้ามีคนอยู่ตรงนั้น
สวยเพื่อนร้านได้สวยไม่ไม่ถึงเวลาแล้วครับ ดาวกระจาย
ไม่
เฮ้ย
โอ้
ลาก่อน <laughs> มันต่อยกูยู่เลย
ข้ามได้ปะ
แล้วมันกล้องกูล็อกวะอุ้ย สวย แย่เนี่ยรองเท้าฟรี
ถอยด้วยถอยด้วย เขาไม่มีมานานแล้วอ่ะ
ไม่นะพี
เย้รองเท้ารอ่งเท้าแล้วรองเท้าแล้วเย้
เฮ้ยพกตุ้น
เป่ง
เป่งไปไปเป่งซื่อ
วันพระ โอ้ย
ไม่เว้นกันเลย
เฮ้ย
สวย
สวัสดีครับพี่
ซับแบกซับแบกซับแบก
โอเค ซับโหดจริง
ไม่ทำอะไรเดิน
ไปเลยบอส
เอาตูดถู
ยืน ยืนถ่ายไง แบบเก่งตูดสู้อ่ะ
เก่งตกคำมิบ บ้านกูเรียกคำมิบ บอสโป๊กน้อยโป๊กน้อย เอาแบบน้อยสุดเท่าจะน้อยได้โอเคเฮีย
เอาไปแล้วไอ้เหี้ย ไปพี่ฝากที่เหลือกลับเลยสัตว์
โอเค
เมื่อกี้
มันไปยังมันไปยังไปยังไปยัง
ฉี่แทบเล็ดเมื่อกี้
ไปแล้ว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 
โอเค
จะว่าไปแล้ว อาหารที่เธอทำนี่มันอาหารหมูชัดๆ
โอ้เฮีย
อะไรนะ
ไอ้หน้าเฮีย
สิ่งที่
วายหน้าหนัง
บะเอ้าแม่งอยู่สักไกล
พ่อ แม่
หน้าหนังวาย
โอ้ลาก่อนเอือ
วายอ่ะมันแดกออยไปแต่ยินดีเลย เฮ้ยโบบา
ไม่ไหวแล้วโบบา
ใช่
โบบาโบบาลามา
โดนเกลียนอุ้ย
โบบาลามา
โบบารามัส
พี่
ตันขี้ไปโดนหน่อยพี่
โอ้โหมึงเห็นกูเป็นตัวอะไร
เอดี
มันก็เซริซาวะไง
เอดีไงพี่
ด็อกเตอร์ซิริซาวะเหรอ
ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์บีส
มันยังไม่มีอันเตีย
มาแล้ว โอ้
ถอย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 
ตีเต็มแล้วไอ้ควาย
โอ้ยเชี่ย
อืม
โอ้ยเทคคอย ออยเพื่อนกูไปอยู่เอาไม่เอาโอ้ตรงนี้มีออยสองคน เฮ้ยผมมาช่วยพี่แล้ว อย่าเพิ่งโอ้โหเหี้ยคีหน้าด้วย
โอ้ย
อ้า
โดนอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
ไม่มีตัวตัวก้อน
โอ้ยเหี้ย Electric Arrow Shot
บัสฆ่ามัน
ได้เลย
อันบุคเค เอาละเฮียมังกรตอนนี้ก็ของกูละ
เดี๋ยวไปข้างบนนะ
เอาเลยพี่เอาเลย เดี๋ยวผมจะดันล่าง
น่าจะ ได้เลยได้เลยได้เลย เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเสีย timing มาดันถ้าเกิดมันมาช่วยเอามังกร
อาจจะแตกว่ะ
มึงสู้ไม่ได้หรอว่ามึงไม่ใช่ตัวยิงแท้งอ่ะ หรือเปล่าวะ ถ้าให้โชแกตนี่มันแบบว่ามีเซลล์สมองขึ้นมานิดหน่อยอ่ะ ไม่ใช่ไม่แตกด้วยแต่ขอร้องเลยโชแกต
มานามันไม่มีครับ เฮ้ยออย
ขอโทษนะไมค์มันดังจริง
ลัสเซลโดนล็อบเจอร์ก่อน
ชิบหายละ
นิว โอ้ยสอรี่
โอ้โห
ต่อยเน่าเลย
ต้องกดไวกว่านี้
เมื่อกี้
แต่
มันโซโนเลยว่าเลยหรือ
เขาไม่คิดว่าชีสจะพุ่งเข้าไป <laughs> ให้เขาเปิดก็ได้นะ
ไม่ได้นะ
ไม่นะเพ่ เน่าไปแล้ว
โอ้ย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 โอเคโอเคเดี๋ยว
ทำไมข้างล่างเขาตายเยอะกันจัง
ขอโทษค่ะ จอยเล่นเล่นบนเหมือนเดิมเดี๋ยวรอให้จอยเปิดแล้วกัน
เล่น topside จนกว่ามังกรจะเกิดอีก3 นาทีอ่ะโอ้ชิวๆเว้ย
ได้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 
โอเคบาสเมียจะบอกวิกเตอร์ไหม
โอเค บ้านแตก100%เหลืออยู่แค่นั้นน่ะ
อีเหี้ย ตายเหอะเหี้ย เออ
เออ
เดี๋ยวต้องออกตัดเลือด
โอ้โห โอ้โห อย่าทำเอือ
ไอ้เหี้ยคือแบบ กูสมัยใส่หัวเมาใครเต็มๆเลยเมื่อกี้แม่งตัวใหญ่ยิบหาย
ดันเลยบ้าดันเลย
แต่คือแต่เนื้อสิ่งอื่นใดกูเวลน้ำป่ามัน3เวลอ่ะ โอ้ ฟิน
นั่นฟินแบบฟินมาก
ถอยดีกว่า
กลับไปเอาของก่อนเดี๋ยวไปเอาลุงจริงละ
เป็น ได้แบ็คเคฟแล้ว แล้วก็โชจินแล้วกันเซตแพทนี้โชจินแม่งโคตร work อ่ะ ออกโชจินแม่งอย่าง
เหรอ
work ใช่ แต่คือมึงแต่คือปัญหาเดิมๆเว้ย energy แม่งไม่พอ
Energy ไม่เคยพอสำหรับ
ตัวเวท
Energy ไม่เคยพอ
damage เวทกี่ตัวเนี่ย damage เวทสามตัวเดี๋ยวขึ้นสปิริตพิเศษแล้วกัน
ไอ้เดดน
ขออ
เดดนเวท
ภัย
ไม่ได้เหรอ
ไม่เวทไม่หนักเว้ย
เวทไม่หนัก
เว้ยไม่หนักไม่หนัก
มัน
เอาบา
วิกเตอร์
ไม่เคยพอสำหรับเซต
ร์นิ่งโลกัน
มัน วิกเตอร์มันสาย burn อะ ไม่หนักหรอก
เขาเผาหน่อยพี่เขาเผาหน่อยกำลังไป
เฮ้ย
นี่เราตามมันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีอตินะ
กำลังไปครับ ข้างหลังสองตัวโชกัดตามหลังไปแล้ว
ไหวป่ะ
ไอ้ที่นี่มันแฟดเป็นว่ะเฮ้ย
ไอ้โกแก่
เอ้าใครแฝงไม่เป็นนะ
ไอ้วายว่าไอ้ไม่วายวิกเตอร์วิกเตอร์มันแฟดเป็นเออ
มันแฟด
คือมันรู้เหลี่ยมแฟดอะ
มันแฟดไปแล้วมันแฟดแล้วมันแฟดแล้ว
เฮ้ย
มันแฟดไปแล้วด้วย
อัตโล
แล้วนั่นอะไรวะเนี่ยไล่ล่าเหรอ
สโลละสโลละ
อะไรวะ
ยืนแช่เลย
ร้อยจัดวิกเตอร์เบียวเมตา
นี่
5,650
เอากระเป๋ามาให้เลย
แต่ตัวมันเกรียนจริงมันมองไม่เห็นน่ะแต่ว่าขอแค่เล็งโดนอะเมื่อกี้มองไม่เห็นนะแต่โดนทุกเม็ดเลย
วิกเตอร์ ถอยดีกว่า
เดี๋ยวลองเอาเพย์วาย
บอลลอนไหม
บาลอนปะบาลอนได้ไหม
บอลลอนนะได้ได้ได้
แต่เลือดพี่วุฒค่อนข้างน้อยเลยนะ
เออนะมันเน่าไปสามตัว
เออรีบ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 มาเอารีบมาเอา
ได้ได้
เดี๋ยวพี่ๆเนี่ยตีนี่ได้
นี่
พี่บุ๊ค
อ่ะ เดี๋ยวยิงอันนี้ด้วย
ได้อยู่มีมังกรน้ำเดี๋ยวมังกรน้ำมันช่วย regen
เกเตอร์โปรเทคชั่น
Body of Effulgent Beryl
แม็กฮะแม็กมานาเอเซน
ไอ้เหี้ย False Data Light หลอกว่าเลือดเต็ม จริงๆเลือดน้อยเฮ้ย
วอลออฟสเกลตัน
ชิบหายแล้ว
อีบอกวงอะ
เฮ้ย
เขาไม่รู้
คุ้มคุ้มคุ้มไม่เป็นไร
โอ้โห Gravity Field สัตว์
ยืนตัวตน
เอ๊ะใครจำไปไหนวะ
ไปข้างหลัง
ทำไมนะ
ไปดันคลิปล่างนะเดี๋ยวไปบนนะ
โอเคคุ้มละ
ผมจัดอะ
ได้ห้าติวคุ้มละ
โอ้กูอยากเล่นเคนมากอะตาเนี่ยกูอุตส่าห์ได้แบบกลับเปิดการเฉิดฉายของกูอีกครั้งด้วยเคนเนี่ย
พี่ออยถอยพี่ออย
การกลับมา <laughs>
นี่สู้ได้เพราะว่ารองเท้าเลยนะเนี่ย
อ๋อก็เพราะป่ามันอ่านไง
กูยังไม่ได้อัปเกรดรองเท้าเลย
ปะ
หมายถึงอัปเกรดรองเท้ามันไม่นับกับ
โอ้ย
บัฟรองเท้า
มันเพิ่ม
อุ้ยเจ็บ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 ทั้งตัวตัดโล่
เดี๋ยวไปเอาเลสแป๊บ
อุ้ยเจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งตัว
อาติผมหิวโคตรแรงขนาดโดนตัดเลือดนะ
ไอ้มังกรน้ำไง มังกรน้ำแม่งดีนะ2%เป็น2%ที่แบบว่า
2%ที่ใหญ่ของมุนโดอ่ะ
ก็เห็นผล
อืม
เหมือนเช่นนะที่แบบว่าตีตามตีแบบเพิ่มตีแบบตามเปอร์เซ็นต์เลือด1%อะ แต่เคย1%ที่มาคือแบบว่า damage เป็นร้อย200แหละ เฮ้ยอยู่ในมันถาดว่ะปลาอะไรเงี้ย
<laughs> เอาเลยบัสเอาเลยเดี๋ยวรื้อถอนเอง
โอ้ยเคียมันฟันโชแกตมันแบบ
ฟันเนย
ฟันเนลมิสไซล์
เอ้ย
โอ้ย
23
โดนแบนแล้วพี่
โอ้ยชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเดินหลบพอดี
<laughs> แม่ง ไอ้แบบกูเห็นในบ้านแบบโอ้เชื่อกูกูจะโอนิกิริออกมา ไอ้เหี้ยมึงเอามังกรได้กูได้เดี๋ยวกูจะไปช่วยออย
ได้เลยที่รัก
โอ้ย ไม่นะออยเออเหี้ยเดี๋ยวกูมาแชร์บาลอนแป๊บไอ้สัส
กำลังอันนี้เลย
กูขึ้น
กำลังจะเอา
กูขึ้นสปิริตพิเศษดีกว่าเหี้ย
สองป้อมแต่ลืมไปตัวเอง
วิเศษขนาดไหนอะ
ตีหมด
ขนาดนั้นแหละ
วิเศษมากอะ วิเศษมากวิเศษมากจนพี่สงสาร
วิเศษ วิเศษชัยชาญนะ
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว
นิกอะแม่งตัวเลือดเยอะกว่ามึงทุกตัวเลยเว้ยเพื่อน
อืม
อืมคุ้มค่าที่คุณคู่ควรอะ
หรือถ้ามึงอยากได้แบบ on hit อะออกวิดเอ็นมาดีกว่าได้ทั้งต้านเวทได้ทั้งตีเวท อย่างน้อยมึงจะไม่โดนวิกเตอร์ one shot เว้ย ถึงมันจะไม่เล่นสาย one shot ก็แต่คือ
มันมีตัวอยู่ในพุ่มเนี้ย
วิเอ็น
กรุณาล่อ
อ๋อใครสัก
<coughs>
ไม่ใครสัก
กรุณาล่อให้หน่อย
ว่าออกจอบไปก็ได้จะได้ไม่ต้องมีปัญหา
ล่อให้หน่อยล่อหน่อย
อืมใช่ damage มึงจะขาดไว้ยเพื่อนไม่ใช่อะไร
อืม
แต่คือตอนนี้ไอ้บาร์แม่งคลิกขวาแบบ
<laughs> แค่ขี้ขวา
อุ้ยเฮียดัซเซิลผสมแบบ Cosmic Radiance ผสมไอ้เฮีย Fate Seal อะ ผนึกชะตา เอ้ยลิขิตผนึก เฮ้ยพกโดน ปังปังต่อ
เดี๋ยวผมจะรักษาเขาเอง
ผมจะทุบกะโหลกเขาเอง
แล้วไงอะ ตามซีซี
วิกเตอร์ วิกเตอร์
เวกเตอร์ เวกเตอร์
วิกเตอร์
เวกเตอร์
วิก
อ้าว
เตอร์กูพยายามทำ damage ใส่มึงขั้นสูงสุด
อ้าววิกเตอร์ อุ้ยอุ้ยปอมปอมปอม
ไอ้เหี้ยกูกดเงาไม่ทันอ่ะเพราะ energy กูหมดอ่ะคือกูสามารถกดเงา WEQ WEQ ได้รัวๆแต่คือ energy แม่งไม่พอเล่นอ่ะ
เวกเตอร์ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยแต่ skin นี้มันเท่ดีนะ skin ที่ออยใส่อะ
คนป่านะ
พี่ชอบคนปากเหรอ
บาบาเรียน บาบาเรียน
ให้ทุกคนยกเว้นป่า
กูให้ได้สองคน
กูให้ได้สองคนเหมือนกัน เอาบ้านกับพี่วูบแล้วเดี๋ยวตาหน้าเขาเป็นพี่อีฟกับพี่ออย
<laughs> จองคิวจองคิว
ให้ออยแล้วกันออยกับพี่วูฟโอเค